วันศุกร์ที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2555 นะครับ วันนี้เราก็เป็นคนโง่ปั่นจักรยาน ไปส่งลูกๆ ปึ๊บ ไปดูกันครับ คุณน้องพอใจใส่หมวกกันน็อกเตรียมพร้อมครับ เรียบร้อยลูกให้เรียบร้อยนะครับ เราจะไปกันแล้ว ตรงนี้ก็ ซอยวัดบุพารามนะครับ ข้างหน้าคือสถานี ตำรวจนครบาล บุพารามเราคือสะพาน
Waking up to find another day.
พระปกเกล้านะครับ เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวซ้ายลอดไปเลี้ยว
The moonlight lost I think last night,
ซ้ายลอดมาทางนี้นะครับ เดิมมันเคยเป็นถนนนะครับตรงนี้
but now the sun has finally had its say.
แล้วพอเขามาทำสะพาน พระ ปกเกล้าคู่ขนานไปกับ
I guess I feel alone,
สะพานพระพุทธยอดฟ้าก็ เลย
but it hurts
ทำให้ มอเตอร์ไซค์
when I think,
ที่เคยสัญจรนี้ก็ยังใช้อยู่
when let it sink in.
ตามปกติอะไรก็เป็นแบบนี้ครับ
It's all over me. I'm lying here
นี่ครับเดี๋ยวเราจะกำลังจะขึ้นสะพาน
in the dark,
พุทธนะครับ
watching you sleep. It hurts a lot.
ก่อนขึ้นสะพานพุทธชันหน่อย
And all I know is
การปั่นจักรยานใน กรุงเทพเนี่ยมันเป็นเรื่องโง่ปากคลอง ตลาดแล้วครับ
you've got to give me
เหนื่อยมาก ตลาดดอกไม้ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกของเรานะครับ
everything, nothing less, 'cause
ครูแปมกับน้องพอใจอยู่หน้าสามล้อ นู่นนะครับ
you know I give you
เราไปช้าๆ
all of me. I give you everything that I am.
ครูจะดู ดีว่าสามล้อบีบแตร ไล่ไหม
I'm handing over everything that I've got. 'Cause I wanna have a really true love.
สถานี ตำรวจนครบาล พระราชวังสวย
Don't ever wanna have to go and give you up.
มากครับเป็นอาคาร อนุรักษ์ด้วย
Stay up till 4 in the morning and the tears are pouring, and I want to make it worth the fight.
ถึงแล้วครับโรงเรียนของลูก
What have you been doing for all this time? Baby, if you're gonna do it, come and do it right.
เลยป้ายรถเมล์ไปจอดตรงป้ายรถเมล์เลยคุณแปม
All I wanted was to know I'm safe.
ถึงแล้ว ครับ จ่ายค่า โดยสารด้วยครับ
Don't wanna lose the love I found.
ถึงแล้วครับ
Remember when you said that you would change?
ค่าโดยสารด้วยครับ
Don't let me down.
บ๊ายบายลูก
It's not fair how you are.
เรียนให้สนุกนะครับ โง่ปั่นจักรยานนะครับ
I can't be complete.
ส่วนพี่เขาก็มา
Can you give me more?
ใส่คันเริ่มเทิมเลย ต่างกันมาก
And all I know is
แบบมาแล้ว อะไรเนี่ยเขา ทำท่า
you've got to give me
โยคะ บนจักรยานอันตรายนะครับอย่าไปลอกเลียนแบบ
everything,
แย่มากเลย
nothing
ท้าอีกดูแบบทำ
less, 'cause
ดูสิครับ
you
อะไร เนี่ย
I give you
นะ ช่างเขากำลัง
all of me. I give you everything that I am. I'm handing over everything that I've got.
สะพานพระเมรุมาศนะ ครับ สวยด้วยชอบ
'Cause I wanna have a really true love. Don't ever wanna have to go and give you up. Stay up till 4 in the morning and the tears are pouring, and I want to make you worth the fight. What have you been doing for all this time? Baby, if you're gonna do it, come and do it right. Please, you know what I need. Save your love up for me. We can't escape the love. Give me everything that you have.
เหม็นถ้อยเสียมากๆ
And all I know is you got to give me
นี่ครับอันตรายด้วย เป็นเรื่องที่โง่มากครับ การปั่
everything.
นจักรยาน ในกรุงเทพเนี่ย
Whispers, you know I give you all of me.
กลับมา แล้วครับ
I give you everything that I am. I'm handing over everything that I've got.
ที่ตกท่อ นิดหน่อย
'Cause I wanna have a really true love. Don't ever wanna have to go and give you up.
ขาลงแล้ว
Stay up till 4 in the morning, the tears are pouring, and I want to make it worth the fight.
เดี๋ยวปล่อยขาฟรีไม่ ต้องปั่นครับ
What have you been doing for all this time?
ตอนลงนี่ มีความ สุขสุดๆ
Baby, if you're gonna do it, come and do it right.
เย็นสบายลมตีครับ เดี๋ยว ก่อนจะไปถึงตลาด เราจะมีอีกด่านครับ นั่นคือสะพานอรุณอมรินทร์
Everything you need.
สายหยุดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปซื้อผักก่อน วันนี้ สายครับ
You belong to me.
7:30 คนแถวนี้เรียกว่ากระดาษ ตลาดนกกระจอก แต่คุณแหลมเรียกว่าสายหยุด นี่คือสายนะครับมันก็จะเริ่ม คนเบาบาง ซื้อผักบุ้ง Morning ยอดชาย ยอดชายเปล่าเนี่ย
อะไรครับ
ยอดอะไร
ยอดนครนายกครับ
<laughs> ยอดชายดิยอดชายฟังแล้วดูดี
โอเค